อ่ามื้อนี้ก็สวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้สิมาพามาเบิ่งวิธีการขึ้นบักทุเรียนว่าซั่นว่าเอาขึ้นแล้ว <laughs> ขึ้นรอดบ่ <laughs> สิขึ้นไปเก็บบักทุเรียนพะนะแล้วเบิ่งสิเก็บแบบใดปุ่นบักทุเรียนทั้งต้นพี่น้องหุ่นรีบๆอยู่ปุ่นปุ่นสูงปานต้นยาง จับดีๆเด้อ มันขึ้นแซงต้นยางซะแล้ว มันขึ้นแซงต้นยาง หนึ่งสองสามสี่
แล้วผมจะโยนมีดขึ้นไปให้ยังไง
ห้า เจ็ดแปดเก้าเก้าลูกแม่นี่ แล้วมีดมันเอาใส่กระเป๋าไปยังงั้น
ไม่ มีดอยู่กับผม
เอา
แล้วผมบอกให้ข้ามขึ้นไป
เอามันขึ้นก็ขึ้นซื่อๆเนี่ยโอ้บ้าเอ้ย
เล่
มือ มือมีดไงพี่พี่ตีตัดปุบปุบ
ตอนนี้ให้ผมยืดมือขึ้นไปตัดด้วยไม่ได้นะ
บ้าจริง ขึ้นไปลองดูก่อน
ทั้งพี่ก็เก็บผักเลี้ยง อยู่ในป่ายาง ทุเรียนในป่ายางมีอยู่สองต้น ผักเลี้ยงก็อยู่ในป่ายาง
เอาเชือกพอตีมีด
แรง
มีดอะ
มีดไม่ต้อง มีดเดี๋ยวเอาใส่ในถังดึงขึ้นมา
เออมีใส่ในถังกัน
คือมากเรื่องแท้
เอาไป
เฮ้ย อายุว่าเสียกเงี้ย
ได้เท่านี้แหละ เอามาเส้นเดียว
ไม่มี
ใส่รถกูได้
เอา
กูเอานอน โอ้ย
ปล่อยลงก็ได้ ปล่อยลงเป็นเส้นตรงก็ได้
นี่ยศไก่ไก่หนาคนเลยแม่เอา
รับได้สักลูกไว้เจ้าก่อน
เอามาถึงจังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขยับเข้าไปอีกป้า
มาแล้ว
ได้ไหม
ลองดูก่อน
มันไม่มีที่ยืนมันลงมานี่ก่อน
เอา
เด็กไว้ก่อนก็ได้
พี่จะสไลด์ลงมาแล้วเร็ว
สรุปแล้วอ้อน
เฮ้ยมายังไง
ตัดบ่ได้ มันสิลงต้นยาง <laughs> มันสิหลุดลงมาเลย <laughs> สรุปแล้วไม่ผ่านตัดไม่ได้ทุเรียนอ่อน
เก็บมังคุดเอา
ไปเก็บมังคุดเอา
เอาหลุดลงมาเลย
ๆแสบตีน
เออ แสบไว้
นึกถึง
เอาไปแกะทอด เพื่อว่ามันทอดได้
ลองรับดูไหม
ไม่ต้องแล้วเธอขึ้นไปเลยเธอขึ้นไปเลย
ไม่พี่เอาลูกนั้นนายโยนั่นตีรับไหม
แล้ว
รำอยู่แล้ว เอาไปลง
ไม่หมดครบปัดก่อนเลย อันนั้นลิงมันยังหนังผักปัดหมดก้อนมา
อ่อน เอาลิงลงจากต้นไม้แล้ว สรุปแล้วบ่ผ่าน มีแต่หยอดงามๆน่ะ เก็บเอา ปุ่นทั้งปุ่นกับแมนมีแต่หยอดงามๆ ยอด ยอดอ่อนทั้งเพนี่ เราเลยเก็บไปกินไปพัดใส่ไข่ เจ้าข้องไม่อยู่อ่ะ เราฟันอันไหนที่ว่ามันขึ้นสูงๆกันเราฟันนู้นต้นนู้นก็ลุย ต้นนู้นก็ลุย วิถีชีวิตคนบ้านๆอยู่พันนี้แหละไม่ต้องซื้อเขา ซื้อให้สิ้นเปลือง
ต่อยมันต่อยบน
อ๋อไม่ต้อยบ่ได้อืมต้อยบักทุเรียนบ่ได้ก็สิมาต้อยบักมังคุดบัดนี้ มาเก็บบักมังคุด ปุ่นน้อยดำโอ้ดำไหลตัวนี้มันกูบ่ได้แวะเขาเบิ่งจักเทีย
ครับ
สุกหลายอยู่ก็ซั่นน่ะ กูบ่ได้แวะเขามาเก็บจักเทียได้นี่
ถือไม่ดี
นี่นี่มันเก็บได้บ่น่ะเก็บบ่ทันได้
ทำใหม่ตีตีผ่า
พี่น้องเบิ่งบักมังคุดพี่น้อง
เมื่อกี้ได้หักแล้ว
มังคุดมังคุดโอ้ยอันนี้สุกแล้วพี่
ไม่เอาเอาออกให้หมด
ปุ่นน้อยดำๆผลสุกแล้วพี่น้อง
เห็นไหม
เก็บทุเรียนบ่ได้ก็สิมาเก็บบักมังคุดบัดนี้
เล็กๆกันแล้วก็ตีผ่าผ่าผ่าให้มันอ้ากว้างกันหาอะไรไปยัดไหม
หักจริงๆนะ
ทิ้งไว้
ลูกนี้กำลังสวยเลยนี่ ไม่บักยางงามเลย โอ้สุกหมาก็ว่านี่ เออใช้ได้อยู่ว่ะ สุกหมาอยู่ นี่ไอ้นี่ตาไม่เห็นเหรอนี่นี่นี่ เยอะแยะเลยอาไม่ได้เดินเข้ามาเล่เลย มึงว่าแต่ลูกนี้เก็บได้แล้วไหมนี่ลูกนี้ก็เก็บได้แล้วไหมเก็บได้แล้วนี่ นี่ ตาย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  ตาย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  ตายตายเอาเฮียมาแล้วนี้ หลุดมือมาแล้ว
นั่นไง
สุกหลายอยู่สนะคุณทั้งทั้งมันเลี้ยวไปดำๆอยู่คุณน่ะ สุกหลายอยู่ คุณ กูไม่ได้เขาเบิ้งจักเทียกูไม่ได้นั่น กูว่ามันหันสุกซะแล้ว มันเป็นบ่ดกเท่าปีกายตัวนี้ดกอยู่ตัวนี้ ผีดำจำกอมอยู่ผีนี่เอ้ย พี่ คุณน่ะน้อยสุกดำๆพี่น้องเราเห็นบ่คุณ นี่แหละวิถีชีวิตคนบ้านๆพี่น้อง ผู้ขายอยู่อำเภอกะเปอจังหวัดระนองนะพี่น้อง สวนอยู่ที่อำเภอกะเปอจังหวัดระนอง เอามื้อนี้ก็สิพาเบิ่งซ้ำนี้นะพี่น้องเนาะ พาเบิ่งบักมังคุดบักทุเรียน ตัดทุเรียนบ่ได้ก็ มาเก็บบักมังคุดนะพี่น้อง วิถีชีวิตคนบ้านๆเอามื้อนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ลาไปก่อน